ค่ะก็ส่วนที่จังหวัดยะลาก็เรียกได้ว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันเช่นกันนะคะ ช่วงนี้น้ำได้เริ่มไหลล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ ระดับน้ำสูง 50-100 เซนติเมตร ชาวบ้านก็ได้เร่งยกของหนีน้ำตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะคะ ขณะที่ริมแม่น้ำปัตตานีก็ยังคงต้องจับตาระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเช่นกันค่ะ เตือนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าดินถล่มค่ะ ฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ โดยมีปริมาณ 70% ของพื้นที่ และน้ำฝนที่ตกสะสม 2-3 วันทำให้ช่วงเช้าวันนี้ค่ะ น้ำได้เริ่มไหลล้นเอ่อเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนประชาชน ในพื้นที่ตือโละกือบอตำบลสเตงนอกจังหวัดยะลา ซึ่งก็เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ โดยระดับน้ำอยู่ที่ 50-100 เซนติเมตร รถยนต์ยังสามารถเดินทางสัญจรได้นะคะ แต่ต้องใช้ความระมัดระวัง ส่วนรถเล็กยังไม่ควรสัญจรในเส้นทางดังกล่าวนี้ค่ะ โดยประชาชนในพื้นที่ยังบอกนะคะว่าน้ำขึ้นมาตั้งแต่ตีหนึ่งของวันนี้ ที่บ้านก็ได้ยกของขึ้นที่สูงหมดแล้ว ซึ่งตอนแรกก็นึกว่าน้ำจะไม่ท่วม แต่ก็เหมือนเดิมต้องเดินลุยน้ำออกจากซอย เพื่อมาซื้ออาหารไปไว้รับประทานค่ะ ซึ่งขณะเดียวกันประชาชนที่อาศัยริมแม่น้ำปัตตานี ที่บริเวณสะพานเรือนจำยะลา ก็ได้เฝ้าระวังดูระดับน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมขนย้ายสิ่งของ โดยบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าน้ำจะยังไม่ท่วมนะคะ แต่ว่าแม่น้ำปัตตานีเริ่มจะมีเศษซากกิ่งไม้ท่อนไม้ลอยมาจึงต้องเฝ้าระวังค่ะ เพราะถือว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าน้ำกำลังขึ้นมา ซึ่งเทศบาลตำบลท่าสาบจะมีน้ำท่วมทุกปี ส่วนชาวบ้านก็เฝ้าระวังสังเกตอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้มีการออกประกาศฉบับที่ 14 ค่ะ ว่าพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ 21-23 พฤศจิกายน 2568 โดยจังหวัดยะลายังคงได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมากไปจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นี้ค่ะประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มบริเวณอำเภอเบตง ทานโต บันนังสตา กาบัง และอำเภอยะหา รวมไปถึงพื้นที่ที่ระดับน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ ซึ่งก็ได้แก่อำเภอเมืองยะลา รามัน และยะหาค่ะ ในส่วนของปริมาณน้ำในแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรียังคงอยู่ในระดับปกติ ปริมาณน้ำในเขื่อนบางลายะลานะคะล่าสุดอยู่ที่ 679.62 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 46.7% สามารถที่จะรองรับน้ำได้อีก 774.74 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 53.3% ค่ะ